นี่เลยโฟนมีอันนี้มาแบ่งพี่เบนเน็ตด้วย ด้วยความที่น้ำเต้าหู้ร้านนี้เนี่ยสีมันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักมากเลยอะโฟนก็เลยอยากจะให้สายหวานเนี่ยได้ลองชิมดู เมื่อเราจะหวานแล้วเนี่ยก็หวานให้สุดไปเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าน้ำเต้าหู้ร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่สีสันพาสเทลมุ้งมิ้งอย่างเดียวนะ แต่ว่าเขาเนี่ยสกัดจากน้ำเต้าหู้คั้นสด ผสมน้ำดอกไม้ปลูกแบบออร์แกนิกด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่อย่างสีชมพูนะคะ เป็นน้ำเต้าหู้ผสมน้ำดอกกุหลาบ สีขาวเป็นสูตรคลาสสิกสูตรต้นตำรับค่ะ สีฟ้าที่ผสมน้ำดอกอัญชัน เป็นสายหวานแต่แอบรักสุขภาพ ก็มีแบบสูตรน้ำตาลน้อยหวานน้อยด้วยนะ และสูตรสุดท้ายค่ะ หวานกันแบบสุดๆไปเลย อยู่ในมือของพี่เบนเน็ตแล้ว นั่นก็คือน้ำเต้าหู้ผสมน้ำผึ้งดอกลำไยค่ะ นี่เลย เอ้า พี่เบนเนททำไมกินหมดแล้วอะเนี่ยคุณผู้ชมพี่เบนเนทแอบกินอีกแล้วอะน้ำเต้าหู้โปรตีนสูงสีสันน่าดื่มแถมมีสาร antioxidant จากดอกไม้ช่วยต้านความชรา ดีคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ